หนังสือเรื่องคือเมฆสีขาว ทางก้าวเก่าแก่ วรรณกรรมพุทธประวัติในทัศนะใหม่ ประพันธ์โดย Thich Nhat Hanh
บทที่ ห้าสิบสี่ ดำรงสติมั่น ตอนที่สอง เมื่อดาบสตปสิส่งข่าวถึงนิครนนาถบุตรว่าอุบาลีได้กลายเป็นสาวกของพระพุทธเจ้าแล้ว แต่เจ้าลัทธินิครนยังไม่ยอมเชื่อ ท่านชวนดาบสตปสิเดินทางไปที่บ้านของท่านอุบาลี และก็ได้รับคำยืนยันจากนายวานิชว่าเป็นความจริงเช่นนั้น ประชาชนในแคว้นมคธและโกศลจำนวนมากขึ้นทุกที พากันมายอมรับนับถือมรรคแห่งการตรัสรู้ พระภิกษุสาวกหลายรูปได้ทูลแจ้งข่าวอันน่ายินดีดังกล่าว แก่พระบรมศาสดา เมื่อได้เข้าเฝ้าพระองค์ในกรุงสาวัตถี พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงบอกสาวกว่า การที่มีประชาชนหันมายอมรับนับถืออริยมรรคมากขึ้น จะเป็นข่าวดีหรือไม่นั้น ขึ้นอยู่กับความวิริยะภาคเพียรของเหล่าภิกษุสงฆ์ในการปฏิบัติธรรม เราไม่ควรยึดติดกับความสำเร็จหรือความล้มเหลว เราควรมองความโชคดีและความโชคร้ายด้วยใจเป็นกลาง เช้าวันหนึ่ง ขณะพระพุทธเจ้าพร้อมด้วยเหล่าภิกษุสงฆ์เตรียมตัวออกบิณฑบาต มีเจ้าหน้าที่ตำรวจจำนวนหลายนายเข้ามาในวัดเชตวัน เพื่อค้นหาศพผู้หญิงคนหนึ่ง บรรดาพระภิกษุไม่พอใจมาก ด้วยไม่เข้าใจว่าเหตุใดพวกตำรวจจึงมุ่งมาค้นหาศพผู้หญิงในบริเวณอารามแห่งนี้ ท่านภัททิยเถระถามตำรวจว่าหญิงผู้นั้นเป็นใคร ก็ได้รับคำตอบว่าหญิงสาวชื่อสุนทรี ผู้สังกัดลัทธิใหญ่แห่งหนึ่งในกรุงสาวัตถี พระภิกษุหลายรูปจำได้ว่า ชื่อนี้เป็นของดารุณีงามนางหนึ่ง ผู้เคยมาฟังธรรมหลายครั้งที่วัดเชตวันเมื่อเดือนก่อน พระภิกษุบอกกับตำรวจว่า ไม่มีทางที่ศพของนางจะอยู่ในอารามแห่งนี้ แต่เจ้าหน้าที่ก็ยังยืนกรานที่จะค้นหาต่อไป แต่แล้วทุกคนก็ต้องตระหนกตกใจ เมื่อพบศพฝังอยู่ในหลุมตื้นๆ ไม่ไกลจากที่ประทับของพระพุทธเจ้า ไม่มีใครรู้เบาะแสว่าหญิงสาวผู้นี้ตายได้อย่างไร และเหตุใดจึงถูกนำมาฝังที่ตรงนั้น หลังจากพวกตำรวจพากันกลับไป พร้อมกับร่างของหญิงสาว พระผู้มีพระภาคทรงบอกให้พระภิกษุสาวกออกบิณฑบาตตามปกติ จงดำรงสติให้มั่น ในวันเดียวกันนั้นเอง พวกที่อยู่ในลัทธิเดียวกับนางสุนทรี ก็พากันหามร่างของนางตระเวนทั่วเมือง ส่งเสียงร่ำไห้กันเซ็งแซ่ พวกเขาหยุดขบวนอยู่ครู่หนึ่ง แล้วร้องตะโกนบอกประชาชนว่า นี่คือร่างของสุนทรี ร่างอันยับเยินของนางถูกพบอยู่ในหลุมตื้นๆ ที่วัดเชตวัน พวกพระที่อ้างว่าสืบสายมาจากตระกูลสักยะอันสูงส่ง อ้างว่าใช้ชีวิตพรหมจรรย์อันบริสุทธิ์ พวกมันข่มขืนสุนทรี ฆ่านาง และพยายามซ่อนศพของนาง คำเทศนาของพวกมันเรื่องความเมตตากรุณา ความปิติสุข และความสงบ ไม่มีอะไรเลย นอกจากคำเสแสร้งหลอกลวง จงดูด้วยตาของพวกท่านเองเถิด ชาวกรุงสาวัตถีสับสนกับเหตุการณ์ดังกล่าว แม้แต่บรรดาคฤหัสถ์สาวกที่เหนียวแน่นที่สุดของพระพุทธเจ้าบางคน ก็ยังรู้สึกว่าศรัทธาของพวกตนเริ่มคลอนแคลน แต่คฤหัสถ์สาวกอื่นๆ ก็ยังเชื่อว่า เรื่องทั้งหมดเป็นเรื่องที่วางแผนสร้างขึ้น เพื่อทำลายชื่อเสียงของพระพุทธเจ้า บรรดาพุทธสาวกเหล่านี้ รู้สึกเป็นทุกข์ใจอย่างมาก พวกลัทธินิกายอื่นที่เป็นคู่แข่งกับพระพุทธเจ้า ก็ฉวยโอกาสประณามและทำลายคณะสงฆ์อย่างเปิดเผย พระภิกษุสงฆ์ถูกตั้งคำถาม ถูกขู่ คุกคาม ไม่ว่าจะย่างกรายไปที่ใด เหล่าพุทธสาวกทำอย่างดีที่สุดที่จะดำรงความสงบและตั้งมั่นในสติ แต่ก็ทำได้ยากมาก โดยเฉพาะสำหรับพระภิกษุที่เพิ่งฝึกหัดปฏิบัติใหม่ๆ พระภิกษุหนุ่มหลายรูปรู้สึกอับอายจนไม่กล้าออกบิณฑบาตในเมือง บ่ายวันหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงเรียกประชุมสงฆ์ แล้วมีพระพุทธบัญหารว่า การกล่าวหาโดยไม่เป็นธรรม สามารถเกิดขึ้นได้ทุกแห่งที่ทุกเวลา พวกท่านไม่ควรรู้สึกอับอายเลย เหตุเดียวที่ก่อให้เกิดความละอาย ก็คือการที่พวกท่านละความพยายามที่จะดำเนินชีวิตแบบพรหมจรรย์ ข้อกล่าวหาที่เหลวไหลนี้ เมื่อแพร่ออกไปแล้ว มันก็จะผ่านพ้นไปเอง พรุ่งนี้เมื่อพวกท่านออกบิณฑบาต หากมีผู้ใดถามเกี่ยวกับเรื่องนี้จงตอบเพียงว่า ผู้ใดก่อกรรมย่อมได้รับผลแห่งกรรมนั้น ในระหว่างนั้นเอง นางวิสาขาได้เดินทางไปพบเศรษฐีสุทัตตะ นางวิตกทุกข์ร้อนอย่างใหญ่หลวงต่อกรณีที่เกิดขึ้น นางวิสาขาและเศรษฐีสุทัตตะ สนทนาหารือเกี่ยวกับกรณีดังกล่าวเป็นเวลานานพอสมควร โดยตกลงจะว่าจ้างใครสักคนอย่างเป็นการลับ เพื่อสืบสวนหาสาเหตุที่แท้จริงของคดีฆาตกรรม ทั้งสองท่านได้นำแผนการนี้ไปปรึกษากับเจ้าชายเชษฐ์ ผู้ทรงตกลงว่าจะช่วยเหลือให้บรรลุแผนการดังกล่าว ภายในเจ็ดวัน ผู้สืบสวนลับจึงค้นพบว่า ใครคือฆาตกรที่แท้จริง ชายฆาตกรสองคนกำลังเมาสุรา และเริ่มทุ่มเถียงกันในเรื่องการฆาตกรรม ด้วยความโกรธและความมึนเมา คนทั้งสองได้พลั้งปากพูดความจริงออกมา สายลับจึงแจ้งตำรวจหลวงให้จับชายทั้งสอง ฆาตกรสารภาพกับตำรวจว่า พวกเขาได้รับจ้างจากผู้นำลัทธิของสุนทรีให้ฆ่านางเสีย แล้วนำไปฝังไว้ใกล้พระกุฏิที่ประทับของพระพุทธเจ้า พระเจ้าประเสนทิเสด็จเยือนเชตวนารามในทันที เพื่อแจ้งข่าวการจับตัวคนร้าย พระองค์ทรงแสดงถึงศรัทธาอันมั่นคงที่ทรงมีต่อพระสงฆ์ และทรงดีพระทัยที่บัดนี้ชาวเมืองทั้งปวง ได้ทราบความจริงแล้ว พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงขอให้พระราชาโปรดประทานอภัยโทษแก่ฆาตกรทั้งสอง และยังทรงบอกด้วยว่า คดีฆาตกรรมเช่นเดียวกันนั้นอาจเกิดขึ้นได้อีก ตราบใดที่ผู้คนไม่สามารถที่จะเอาชนะความโกรธและความริษยา ชาวเมืองสาวัตถีได้หันกลับมาเคารพสักการะภิกษุสงฆ์ดังเดิม